สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้วครับซุปเปอร์สตาร์อำนาจบวกลำพันธ์ เป็นลียานามวงศาครับ ดาราหน่อยครับพี่น้องครับ บริหารหน่อยบริหารหน่อย นี่บริหารหน่อย เออน่ะเอ้ยพอยิ้มปุยวะพ่อกับแม่ยิ้มปุยวะพ่อกับแม่ยิ้มปุยไปพูดนะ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 ปลื้มใจจัง เอ้ยเอ้ยเป็นตาสั่งเว้ย
น้องน้องมองพี่แบบเมื่อกี้นะลูก
มองกันมองกัน
ให้เขาไป
โอ้เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบ่เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบ่
พ่อแม่ที่ให้เขาไปเอาขวดเอาขวดเอาขวดใส่
พ่อใส่ขวดมันจะไปทางอื่น
หาขวดเป่า
ขวดขวดพ่อเหยียบปากเข้าไปพ่อพ่อเหยียบปากเข้าไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
มาเร็วมาเร็ว
เอาขวดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์ด่าก็เลย
เขาดอก
หาเขาเกียร์กลับมาเกียร์กลับมาไม่ไม่ไม่เล่นไม่
หรือว่าเป็นอะไรเขาไปพูดแล้ว
ปล่อยแล้วหลุดปล่อยแล้วหลุดไปดอกไปตะขาบเนี่ยนี่อ้าวไปหนูไปถ่ายรูปไปหนูไปถ่ายรูปกับคุณย่าไปนั่งตรงนั้นจะเป็นงูตัวเออหนูจะเป็นงู
พี่แจ๋วบองด้วยแจ๋วบองน้องลีญ่า
เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปให้สวยนะยิ้มให้สวยนะยิ้มให้สวยนะลำเพลิน
ถ่ายรูปต่อถ่ายไหมถ่ายไหมอ่ะโอเคปะถ่ายอีก
ใครอีกอ่ะโพสอีกอ่ะ
ทางไหนทางนู้นทางนู้นอ่ะไปทางนู้น
พูดแล้วครับ ลูกสาวหลานคุณยาสุภาพขอพ่อแล้ว
เลิศมาดูที่ไปไหมลูกไม่ซี่นะป้อนเลยลูกป้อนเลยเอาป้อนป้อนนี่มันจะนี่แม่บอก วันนี้หนูจะนิ่งๆกันนะแม่ขอคลิปเดียวหนึ่งคลิป จะเต้นอะไร ง่ายๆใหญ่ๆป้อนง่ายๆคุณย่าเบิ่งสวยไป เอาสวยๆเร็ว เต้นอะไรดีอ่ะ เอาป้อนเลยฟ้อนเลยค่ะ ฟ้อนสวยๆเร็วค่ะ
พอและจบและการปิดกล้อง
ท่าไหนก็ได้ฟ้อนงามๆหนึ่งสอง วันนี้หนูจะนิ่งๆ
<laughs>
หนูนิ่งแล้วเห็นไหมเนี่ย ก่อนงามๆให้คุณย่าเบิ่ง
ลีลา ลวดลาย
ย่าต้องสอนแล้วล่ะค่ะ นั่งมากฟอดทั้งสิเพราะว่านั่งมาจับคาบ่ปิด พ่อถ่ายรูปให้ลูกหรือยัง หรือว่าหลานลูกเจ้า เอาไปถ่ายตอนนี้เลยให้พ่อหมูถ่ายให้
วันนี้ด้านหลังเวทีคึกคักครับ พ่อฮักแม่ฮัก มาจากทั่ว สาธารณทิศครับ มาแล้วอีหลาครับ รอนี่รอนี่รอพี่อยู่นี่ ยืนรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่อุ๋งอิงมายืนรอนี่ ยืนรอยืนรออยู่นี่เดี๋ยวไหว้คุณย่าพร้อมกัน ยืนรออยู่นี่เดี๋ยวไหว้คุณย่าพร้อมกัน มาเร็วมาเร็ว มาไหว้คุณย่าพร้อมกันด้วย มาเข้าไปเข้าไปเร็ว ลีย่าเข้าไปเร็วลำเพลินเข้าไป ลำเพลินเข้าไปเข้าไปพร้อมให้คุณย่ากอด เข้าไปพร้อมกัน เอาไหว้ไหว้ไหว้พร้อมกันเร็วลีย่าก็ลงไหว้ด้วยไหว้คุณย่าพร้อมกัน ครับ ปังปังลูก ไปเตรียมขึ้นกับพี่เขาเลย เตรียมขึ้นกับพี่เขาเลย แตะมือก่อน ไฟ โอเค ไฟ ไฟ โอเค ไปขึ้นพร้อมพี่เลย ไปไหว้พ่อโจก่อนลำเพลินไปไหว้พ่อโจก่อน ไปลีย่าไปไหว้อาก่อนเร็ว มารับหน่อยมารับหน่อย ครับเฮ้ยเย่ย่า
สวัสดีค่ะคุณเฉยเนี่ย เอาดองดองเอาดองดอง
<laughs>
เอาดองดองเอาดองดอง
วันนี้ผมมีลิฟต์ครับ ต้องเดินขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ
ตลอดกาล
โอ้มื่อนี้เพิ่นจะได้เป็น พระธิดาเต็มโตเลยมื่อนี้จะได้เลือกคู่
ธิดาว่านอนมัน
โอ้ เพิ่นสิไปได้เป็นลูกท้าวสวิมลเหรอครับ มื้อนี้ครับ เป็นพระธิดาได้เลือกคู่
ลาขอเว้าเรื่องของหลานเนี่ย
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ นะของเสี่ยบี้ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ